ก็จะยึดติดนะครับผมให้ได้ 90 องศานะครับไม่ให้ตัวชิ้นงานมันขยับได้ครับและในส่วนของชิ้นงานชิ้นนี้นะครับเราก็สามารถยึดน็อตได้ด้วยนะครับผมที่ติดกับตัวชั้นวางเครื่องมือของเราครับผมการประกอบก็จะง่ายมากเลย <laughs> ชิ้นงานที่เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับต่อมาจะทำตัวแท่นวางหินเจียครับหินเจียของผมก็จะมี2ตัวครับผมก็จะเลือกใช้ตัวโอซอนะครับผมที่มีขนาดใหญ่นิดนึงครับผมเพราะว่าตัวมือจับหินเจียนะครับค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมก็จะทำแบบนี้ทั้งหมด4ตัวนะครับเพราะว่าจะวางประกอบนะครับเหมือนเป็น แง่งนะครับแง่งเอาไว้วางเครื่องมืออะไรประมาณนี้ครับลักษณะการทำก็จะประมาณนี้นะครับผม ต่อมาก็ทำการขัดนะครับผมก็จะมีแท่นทั้งหมด2อันนะครับเพื่อที่จะทำการยิงตะปูติดนะครับผม การขัดก็จะง่ายๆครับก็จะใช้เครื่องขัดดัดทรายของทาง BOSCH เนี่ยแหละครับในการขัดครับต่อมาก็จะเป็นการประกอบครับในการประกอบเนี่ยก็จะนำแง่งทั้งสองฝั่งนะครับมาติดทางด้านซ้ายทางด้านขวาแบบนี้เลยแล้วก็ทำการยิงตะปูยึดนะครับผมก็จะวางตัวหินเจียนะครับอยู่ตรงกลางระหว่างกึ่งกลางครับในส่วนของการติดตั้งเดี๋ยวก็จะมาดูกันอีกครั้งว่าจะติดตั้งแบบในทิศทางไหนนะครับสำหรับการทำงานวันนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้ครับแล้วผมก็จะมาพ่นเลกเกอร์ทิ้งไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมก็จะไปทำการประกอบนะครับผมติดกับตัวที่วางเครื่องมือของเรานะครับผมอันนี้จะเป็นชิ้นงานนะครับผมที่ทำสีเสร็จแล้วนะครับผมก็จะได้สวยงามแบบนี้เลยในส่วนของคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับก็ฝากติดตามต่อใน
ผม อันนี้
EP ที่2ด้วยนะครับขอบคุณครับ